สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ KINGCJ Channel นะครับผมวันนี้อยู่กับเกม ROV Weekly นะครับเล่นกันประจำทุกสัปดาห์อีกแล้วเช่นเคยนะฮะมาดูกันว่าสัปดาห์นี้ผมจะเล่นเป็นตัวละครอะไร และก็จะสามารถได้รับชัยชนะหรือเปล่านะผมไปติดตามกันได้เลยใน Grand Battle Fight versus Fight นั่นเองครับโอเคครับผมเข้ามาในการเลือกตัวละครแล้วนะ ตอนนี้ก็มีตัวละครมากมายให้เลือกเล่นกันเลยนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเล่นตัวละครอะไรเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าตัวละครใหม่ๆที่มีนี่รู้สึกว่าผมจะเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันมันไม่ค่อยมีตัวที่เป็น damage แล้วก็ยิงระยะไกลนะครับผม ซึ่งผมจะถนัดตัวนั้นมากกว่านะฮะ ผมขอเล่นเป็นแท้งละกันนะฮะผมเล่นเป็นตัวนี้นะครับกราร์กนะฮะ น่าจะช่วยเพื่อนๆได้เยอะอยู่แล้วครับ โอเคครับผมมาดูตัวละครกันครับผมฝั่งเรามีกราร์กแวนเฮล มารอส โอมา กิชี่นะฮะ ฝั่งนั้นเป็นมารอส เทรน โอมา ชินฮา แล้วก็อาเซนกานะ โอเคครับผมเข้าเกมมาแล้วฮะ อันดับแรกเราเลือก control ดีกว่านะผม เพราะว่าเน้นดึงดึงเข้าป้อมนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกว่าผมต้องไปยืนกลางเหรอ ไม่เอา ไม่ใช่ทางเลยนะฮะ คือผมเป็นโรคจิตอย่างหนึ่งก็คือ ผมอยากให้ทุกอย่างมันสมดุลไง ถ้าสมมติว่าที่จริงอ่ะตัวเรามันควรเล่นเลนอื่นใช่ไหม แต่ว่า ดึงเข้ามาโดนยิงไปดิ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเนี่ยฮะอ่า ผมมองว่า เลนมันไม่สมดุลอ่ะ ผมก็จะ มา เลนนี้นั่นเอง เพื่อให้ยืนให้มันสมดุลนะที่จริงก็ไม่ไม่ควรเป็นยังไงก็ได้นะ อุ้ยดึงผิดครับ แหมดึงอีกตัวหนึ่งมา ไม่เป็นไรค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับสกิลช่วย skill cooldown ค่อนข้างช้านิดนึงนะ ผมก็เลย ยังไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่นะ โอเค อยากจะดึงมันมานะ แต่ว่ากลัวมันติดว่ะ กลัวติดกลัวติด อืม กลัวติดทางด้านของ creep นะ เพราะฉะนั้นผมเลยยังไม่ดึงนะครับ โอ้โห ดึงผิดอีกแล้ว มาสักหน่อยเป็นไงเรา damage ของเราอาจจะไม่สู้มาร้อนนะ อืม มา ดึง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  อืม ป้อมยิง ป้อมยิง โอเค สวย นี่คือแผนที่ผมวางไว้ครับ เพราะว่าถ้า damage ตัวตัวนี่เราไม่สู้แน่นอนฮะ เพราะฉะนั้นต้องอาศัยการดึงนะ ผมว่า damage มันค่อนข้างดีนะสำหรับกราฟนะ แล้วก็ถ้าสมมติว่ามีการ cooldown ดีๆ นี่ก็น่าสนใจนะฮะ ตอนนี้มี ulti มาแล้วครับ รู้สึกว่า ulti จะเป็นการดูดเข้ามานะผม แล้วก็ คิวนะ ตอนนี้ยังดึงไม่ได้ฮะ นี่ยังไงล่ะ ดูด ดูด เอา อะไรวะ อืมทำไม skill มันต่อยต่ำแท้ เข้ามาทำไมล่ะพี่ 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 ดึงมานี่ ยิง เอายิงไม่ได้ มาซัดกันตัวตัวตัว มาดิ มาดิ เฮ้ย กิชิออกไปดิ โอ้โห อะไรวะ อืม โอ้งานนี้กินกินแจ่มๆเลยฮะ โอเค บุกเลนนี้ก่อนแล้วกันฮะ ขอหน่อยนะ มาแล้วเว้ยมาแล้วมาแล้วดึงได้ไหมดึงได้ไหมกิชี่เอากับเราปะ เราดึงมันมาแล้วอะกิชี่เอาเราหน่อยดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโคตรเท่โคตรเท่โคตรเท่โคตรแรงโคตรเจ๋งโคตรจ้าบอืม โอ้โหกิชี่เอาไปกินหมดเลยอะ ไม่เป็นไรเราเป็นสายแทงนะการคิวอาจจะไม่ใช่ประเด็นหลักของเราเท่าไหร่นะผม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอดึงรอดึงจังหวะดีๆนี่แหละอืมอันติปาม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 โอ้โหสวยจัดจัดบอกเลย สวยจัดประหลัดบอก ประหลัดลาออกยังบอกว่าสวยจัดจัด อือหือเลนล่างเลนล่างเลนล่างอุ้ยอย่าทำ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 ป้อมเรา โอ้ยมันผมโดนอันอันนี้ว่ะ ไม่คุ้ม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 โอ้ยโอ้ย ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม โอ้โหอย่างน้อยก็เหมือนมาเป็นภาระนะเมื่อกี้ อือหืออย่างแม่นไอ้บ้าเอ้ย เอา อะไรของผมวะเนี่ย ยอมยอมยอมยำเยยูก็ได้ยอมไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม ดึงมาแล้วดึงมาแล้ว <laughs> ดึงมาแล้วดึงมาแล้วสวยจัดจัดสวยจัดจัด ขอเลื่อนหน่อยขอเลื่อนหน่อยปั๊บโอ้ยสวยจัดจัดเลยฮะจังหวะนี้ เอาเอามานี่มานี่มานี่ มานี่กินกินดูดดูดโอ้โหมันบินว่ะ มันบินซะก่อนนะดิ เอา ยอมยอมยอม ออกมาก่อนพี่ออกมาก่อน ออกมาก่อนพี่ออกมาก่อน แป๊บนึงสิอย่าใจร้อนสิ อย่าใจร้อนสิไม่งั้นตายหมู่นะ ตายหมู่จริงๆด้วย อืม โอ้ชิต โอ้ชิตโอ้ชิตรอดเฉย กลับไปตั้งหลักก่อน เอาเอาเอาอยากลองอยากลองมา ใครอยากได้อยากลองก็มา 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 โอ้โหอะไรวะ เหมือนไม่มี damage เลยอะ เหมือนไม่มี damage เหมือนไม่มี damage ไปไหนละไปไหนแล้วพี่ไปไหนแล้วพี่ ไปไหนแล้วพี่เจอกับผมตัวตัวหน่อยพี่ เจอกับผมตัวตัวหน่อยพี่ นี่เรียกได้ว่าป้อมป้อมช่วยกระทืบไปหนึ่งทีกระทืบไปหนึ่งทีมาพี่แวนเฮลเราต้องบุกป้อมกันแล้วครับพี่ เดี๋ยวผมดึงให้พี่เองนะ พี่รออยู่เฉยๆเดี๋ยวผมจัดการให้โอ้โหสวยแล้วจังหวะนี้ ดูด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  มันมีซื้อเกิดแน่นอนเลยตัวนี้ซื้อไหม ไม่ซื้อว่ะ แหมมองผิดไป ไม่ได้เรียกเองซิริ ผมสู้ได้ปะวะ โอเคแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ไม่น่าได้นะ รอเพื่อนรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนแวนเฮลมาละ แวนเฮลมาแล้ว อืม สวยจัดจัดนั่นแหละแวนเฮลเอ้ย มันต้องเล่นเป็นแทงมันต้องมีเพื่อนช่วยฮะ อืมโอ้โหมันอันตีใส่ผมแล้วมา มาดิ มาดิกลัวปะล่ะกลัวดิกลัวดิ กลัวดิ โอ้จีไม่ไม่ตาย โอเค ไม่มีใครมีน้ำใจไปช่วยเลยนะ กลับกลับกลับขี้เกียจเดินฮะวาร์ปก่อน ไปไหน ไปไหนพี่มาแล้วโอ้โห เสียดายของเลยอันตีเมื่อกี้ ไปเลนไหนดีอะเอา เลนนี้ว่ะ พี่ดึงมาแล้วพี่ดึงมาแล้วพี่ดึงมาแล้วใจเย็นๆลุมมัน สวยจัดจัด โอ้ ไม่เป็นไรน่าจะเอาอยู่ครับแวนเฮลตรงนั้น ผมว่าเราดันไปเรื่อยๆน่าจะมีสิทธิ์มากกว่าที่จะไปช่วย เลนอื่นๆนะฮะ มา มามาสวย อืม เฮ้ยทำไมไอ้เทรนมันแปลกๆวะ เฮ้ยทำไมป้อมเราดูแปลกๆวะ อื้อหือไม่ถึงไม่ถึง แป๊บนึงนะทุกคน ขอจังหวะนิดนึงเดี๋ยวดึงให้ มาแล้วดูดมาแล้ว กิน อืมมาลุยเลยเนี่ยโอ้โหพี่ มีใครเข้าวะเนี่ย ไปนึงไปนึง พี่ดึงผิดดึงผิดดึงผิด จะไม่มีใครมาผมแทงให้แล้วเร็วๆทุกคนมาเร็ว โอ้โหยืนดูหน้าตาเฉย จะพูดยังไงดีวะเนี่ย เออ เออเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย แทงกับแทงเจอกันมาเอาหน่อยเอาหน่อย ไม่มีใครมาสู้เลยเหรอวะ ผมก็ไม่สู้อะอย่างเงี้ยไม่มีใครมาช่วยเลยฮะ กลับก่อนกลับก่อน มานี่ไอ้หนูไอ้หนู มาซ่าอยู่คนเดียวอ่ะไอ้หนู มา เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อย เฮ้ยผมจะตายแล้ว ขอดึงขอดึงขอดึงอีกหนึ่งจึกขอดึงอีกหนึ่งจึก ขอดึงอีกหนึ่งจึกขอดึงอีกหนึ่งจึก ขอดึงอีกหนึ่งจึกอือสวย
ว้าว
ดูดกิน โอ้โหเหลือคนเดียววิ่งสิพี่ตูน วิ่งสิพี่ตูน damage ได้ปะวะ ไม่น่าสู้ว่ะ ต้องลากไปหาเพื่อนต้องลากไปหาเพื่อน มันสู้ไม่ไหวผมอะ ลงไปเจอกับพี่คุณคอนก่อนคุณคอนคุณเขา มา อืมมามานี่ก่อนพี่มานี่ก่อนเออ ไม่มันรู้งานหน่อยสิฟะ ทืบมันกระทืบมันกระทืบมัน กระทืบมัน กระทืบมันกระทืบเร็ว เออ ไม่ได้แวนเฮลนี่แย่เลยฮะ skill เขาแบบเนี่ยผมอยากได้ตัวที่แบบว่าคล้ายๆแวนเฮลนะสักหนึ่งตัวนะที่แบบ ให้ผมเล่นนะผมรู้สึกว่า ยิงไกลและ damage แรงนี่แบบว่าเป็นอะไรที่แบบขอบคุณพระเจ้านะฮะ ดูดกิน อืมมาตัวต่อตัวตัวต่อตัว มาดิ ยืนให้ซัดเลยยืนซัดกันเนี่ยแหละมา ไปไหนเราเอา มายืนซัดกันหน่อยยืนซัดกันหน่อย ผมว่าสมมติสู้มันไม่ได้วะถ้าเอาจริงๆอ่ะไม่มีเพื่อนมามาเลยวะ ถ้าไม่มาก็ไม่สู้วะ มันสู้ไม่ได้อะตัวแทงกับตัวนั้นน่ะ เอาเลยป่ะพี่ อืม อืมใครฆ่าวะเหมือนยังไม่ตายเอาตายแล้ว งงนึกว่าแบบซื้อเกิด บุกต่อเนื่อง บุกอย่างต่อเนื่องบุกอย่างต่อเนื่อง อุ้ยเกือบถึงเกือบถึง ได้แค่เสียวนะ ใจเย็นใจเย็น พี่ออกมา อืมอืมอืมสวยนั่นแหละอยู่กับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนพี่แวนเฮล ผมจะดึงให้ ผมดึงให้พี่พี่มานี่พี่พี่พี่มานี่ พี่มาพี่ อืม พี่ออกมาพี่พี่ออกมา โอ้ย ไม่น่าไหวครับ วิ่ง เอาดิจุกจุกไม่น่ารอดว่ะ มีใครจะช่วยผมได้ไหมเนี่ย วิ่งไปทั่วแมปไปเนี่ย กิชี่มา skill นายค่อนข้างแรงอยู่แล้ว skill แรกนะ ปล่อยไปเลย เอาไหม โหผมว่ากลับไหม กลับดีกว่า อืม มา ฆ่ามันเนี่ยฆ่าคนเนี้ย เออนั่นแหละเออสวย ไปช่วยกัน ช่วยกันเย้ โอ้โหกว่าจะชนะ มันมันมันคิวเยอะๆค่าจะจัดครับคลิปนี้ มาดู เอ็ม วี พี ว่าจะเป็นใครกันฮะ เย้พี่อ้วนของเรานั่นเองครับผมแกรกแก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 กนะฮะได้เป็น เอ็ม วี พี ในแมตช์นี้ไปนะผม โอเค กดไลค์ให้เพื่อนหน่อยไลค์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  ปึ๊บดูสถิติกันนะผมสถิติของเรานะผมฆ่าไปเก้า assist ไปถึงสิบหกครั้งนะฮะอุ้ยแต่ว่าแวนเฮลก็โหดเหมือนกันครับผมฆ่าไปถึงสิบแปดครั้งตายสามแล้วก็ assist สองนะฝั่งนั้นเป็นทางด้านของคุณโอมาหรือเปล่านะถ้าจะไม่ผิดนะผมฆ่าไปสี่ตายไปหกแล้วก็ assist อีกสองนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะฮะถ้าใครชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับผม See you again แล้วเจอกันฮะ